ครับสวัสดีนะครับสมาชิกกลุ่มศรัทธาหลวงพ่อหวั่นนะครับทุกๆคนนะครับก็วันนี้นะครับตามที่ได้ รับปากไว้ว่าจะมาคุยกันเรื่องเครื่องรางนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเมื่อวานนี้เราคุยเรื่องมีดกันไปแล้วนะครับมีดมีดงาไปแล้วนะครับอันนี้เรามาคุยถึงเรื่องตะกรุดนะครับ ออบอกก่อนเลยว่าตะกรุดนะครับของหลวงพ่อหวั่นเราเนี่ยนะครับท่านได้ทำมาตั้งแต่ท่านบวชพรรษาแรกๆนะครับซึ่งสมัยนั้นตอนที่ท่านบวชก็จะมีหลวงพ่อนะครับมีลุงเบิ้ม นะครับมีลุงสอนนะครับที่ ทำตะกรุดนะครับเขียนตะกรุดด้วยกันมาซึ่งซึ่งทั้งสามท่านก็ได้นะครับเอ่อเรียนนะครับวิชา นะครับเรียนคาถาอาคมมากัน นะครับพอบวชเนี่ยก็เลยนำมาทำตะกรุดนะครับแจกจ่ายให้กับญาติโยมบ้างนะครับหลังจากนั้น ลุงสอนกับลุงเบิ้มก็ได้ลาสิกขาออกมานะครับก็เหลือหลวงพ่อองค์เดียวนะครับจนหลวงพ่อได้รับนะครับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดคลองคูณนะครับซึ่งหลวงพ่อก็ทำตะกรุดมาโดยตลอด นะครับซึ่งตะกรุดในยุคแรกๆของหลวงพ่อเนี่ยตามที่ผมได้ ศึกษามาเนี่ยก็จะเป็นโลหะ หลากหลายนะครับเช่นทองแดงบ้างนะครับทองเหลืองบ้าง ฝาบาทบ้างนะครับซึ่งมีโลหะอะไรก็จะเอามา เขียน นะครับทีนี้ตะกรุดนะครับของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับแล้วก็ท่านผู้รู้หลายๆคนนะครับได้ คุยพูดคุยกันก็จะแบ่งออกเป็น สอง สองยุคนะครับ เราจะเรียกว่าตะกรุดยุคต้น นะครับกับตะกรุดยุคปัจจุบันนะครับตะกรุดยุคต้นเนี่ยนะครับ เอกลักษณ์เลยคือหนึ่งหลวงพ่อจารเอง นะครับและลงรักเอง นะครับในกรณีที่เป็นตะกรุด ตะกรุดถักเชือกลงรักนะครับแล้วก็ตะกรุดยุคปัจจุบันก็คือตะกรุดที่เป็นตะกรุดแผ่นปั๊มบ้างนะครับตะกรุด จานมือนะครับซึ่งยุคหลังก็จะมี ยุคปัจจุบันก็จะมี ลุงเบิ้มนะครับหลวงพี่เจ๊กนะครับแล้วก็จะมีท่านอื่นอีกหลายท่านที่เป็นคนจานนะครับ ถวายหลวงพ่อนะครับให้ให้ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับแล้วก็ จำหน่ายนะครับที่หน้าตู้ที่เราไปเช่ากันนะครับแล้วก็มีบางบางส่วนที่เป็นตะกรุดปั๊มด้วย นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงตะกรุด นะ ถือว่าเป็นตะกรุดในตำนานดอกหนึ่ง นะครับเราเราเรียกเรียกว่าตะกรุด ฝังกรุช่อฟ้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับเป็นตะกรุดเปลือยนะครับเป็นตะกรุดเปลือย นะครับ ความยาวนะครับประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่งเป็นตะกรุดเปลือยทำไมเราเรียกว่าตะกรุดช่อฟ้า นะครับเนื่องจาก ในสมัยก่อนก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับพระอุโบสถวัดคลองคูณเนี่ย นะครับเป็นแบบ ก่อสร้างขึ้นมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมด้านบนเป็นเป็นเหมือนดาดฟ้านะครับไม่มี ไม่มีหลังคานะครับหลวงพ่อก็มาบูรณะนะครับสร้างหลังคา นะครับสร้างหลังคาสร้าง จั่ว แล้วก็มีการยกช่อฟ้าซึ่งหลวงพ่อก็ได้ทำตะกรุด นะตามที่ผม คุยนะครับแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์มาเนี่ย คงจะไม่ได้ทำทำไว้เฉพาะงานนี้โดยเฉพาะก็คงหลวงพ่อคงจะจะทำไว้เงี้ยครับทำจานหรือให้ญาติโยมบูชาหรือจ่ายแจกแล้วคงจะมีเหลืออยู่ นะครับมีอยู่หลวงพ่อก็เอาไปไว้ที่ช่อฟ้าพระอุโบสถนะครับรู้สึกว่าจะใส่ไหนะครับใส่ไหเล็กๆไว้นะครับใส่ไว้นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับจนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้มีการบูรณะโบสถ์ครั้งใหญ่นะครับโดยการรื้อพระอุโบสถเก่าทั้งหมดแล้วก็สร้างเป็นพระอุโบสถพระอุโบสถหลังปัจจุบันเนี้ย นะครับมีการหล่อพระประธานใหม่ก็ได้มีการ ทุบนะครับแล้วก็รื้อพระอุโบสถก็มีการพบนะครับ ตะกรุด นะครับ ตะกรุดแบบนี้นะครับซึ่งช่างก็ได้นำมาถวายหลวงพ่อ ซึ่ง เนื่องจากการเก็บนะครับซึ่งเก็บไว้บนช่อฟ้าอาจจะถูกความชื้นถูกน้ำนะครับซึ่งทำให้โลหะนะครับที่เป็นทองแดงบ้างทองเหลืองบ้างนะครับแผ่นเงินก็มี นะครับ เอามาใหม่นะครับ ผุพังไปเนี่ยเหลือประมาณสักยี่สิบดอก นะครับตามที่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับเล่าให้ฟังประมาณยี่สิบดอกหลังนอกนั้นก็จะ ผุปน นะครับแล้วก็ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งโลหะที่ผมเห็นจะมีหนึ่งทองแดง นะครับทองแดง สองเงินนะครับซึ่งดอกนี้เป็นเป็นเป็นเงิน ตอนแรกคิดว่า นะครับนึกว่าเป็นเป็นสาสาของความชื้นเกาะแล้วแล้วกลายให้กลายเป็นสีขาวๆไม่ใช่นะครับส่องดูดีแล้วเนี่ยเป็นเป็นเงิน นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเอ่อเหมือนเหมือนแผ่นแผ่นเงินที่เราเอาไปให้เกจิคณาจารย์เวลาจารย์จะจะหลอมพระนะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับมีความยาวประมาณสอง สองนิ้วครึ่ง นะครับ นะหลวงพ่อก็ได้นำลงมาก็ได้รับแจกกันไปหลายคนนะครับก็ก็ทราบว่าเท่าที่ทราบก็มีประมาณ ห้าหกคนนะครับแต่เห็นว่ามีประมาณยี่สิบดอก นะครับก็แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ก็ถือว่าเป็นตะกรุด ที่เก่าแก่และมีประวัติ อีกอีกดอกหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อ นะครับซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของของผมเป็นอย่างมากเพราะว่าผมส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบเครื่องรางนะครับนะซึ่งตะกรุด นะครับ ยกช่อฟ้าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าอยู่บนพระอุโบสถเนี่ยนานมากตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับถึงราวๆปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับไม่ว่าจะมีงานพุทธาภิเษกนะครับงาน บุญการสวดมนต์นะครับการทำวัดนะครับการสวดปฏิโมกข์ในวัดในโบสถ์นะครับก็เหมือนกับได้รับการสวดยัดจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย นะครับตลอดนะครับตลอดเลยก็ถือว่าเป็นตะกรุดที่ค่อนข้าง มีพุทธานุภาพครับสูง นะครับก็ใครที่มีไว้ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญ นะครับเป็นบุญที่ที่ที่ได้ เอ่อเก็บไว้เลยนะครับ ถามว่ามีหลุดออกมาเยอะไหมก็ก็พอเห็นนะครับพอเห็นอยู่นะครับ ก็ตามจีบไม่ทันก็มีนะครับใครที่ได้ไว้ก็ ก็ถือว่าสุดยอดดอกหนึ่งนะครับส่วนมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ว่าคนบางคนเนี่ยได้ได้ไปก่อนที่หลวงพ่อจะจะเอาไปฝังไว้ใน ช่อฟ้าไปบรรจุไว้บนช่อฟ้าเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับบางคนก็เอาไปถักเชือกเอาไปลงรักบางคนก็เก็บไว้เปื่อยๆแบบนี้ นะครับก็มีนะครับก็ ถือว่าถ้าจะดูยังไงนะครับดูยังไง ก็ตะกรุดเนี่ยพอดีมันถอดออกไม่ได้นะครับ จะเป็นโลหะนะครับม้วนประมาณสามรอบ นะครับประมาณสามรอบแล้วถ้าเราดูเนี่ยด้วยตาเนี่ยจะเห็นการจานอักขระเลย นะครับจานการจานอักขระนะครับซึ่งมีผู้รู้เนี่ยบอกเลยว่าหลวงพ่อจะใช้คาถา คาถาของท่านประจำเลยอ่ะจะอยู่ในหนังสือ รวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับณณบังดินโมบังไฟอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับใช้คาถาตัวนี้นะครับ นะครับก็ ใครที่ได้ไว้นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงพ่ออีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับสายเครื่องราง นะครับก็วันนี้นะครับก็ ตะกรุดนะครับช่อฟ้าพระอุโบสถนะครับเดี๋ยววันต่อๆไปนะครับก็ จะ นำข้อมูลความรู้นะครับมา แชร์ให้กับสมาชิกได้รับทราบกันนะครับเรื่อยๆยังมีอีกหลายรุ่นนะครับตะกรุดของหลวงพ่อเนี่ยนะครับที่เป็นตะกรุดถือว่าเป็นผมเรียกเลยว่าเป็นตะกรุดในตำนาน นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอสมควรนะครับ พี่ยุทธภูมิถามว่าประมาณกี่นิ้วนะครับ สองนิ้วครึ่งครับพี่ประมาณสองนิ้วครึ่งความโตก็ประมาณ หกมิลลิเมตรนะครับม้วนประมาณสามรอบนะครับม้วนประมาณสามรอบนะครับซึ่งผมเคยแกะครั้งหนึ่งแล้วถ่ายรูปแต่นี่มันอัดไปแล้วนะครับ แกะออกไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว ในอนาคตอันใกล้ๆนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับนะครับข้อมูล นะวัตถุมงคลนะครับตะกรุดนะครับของหลวงพ่ออีกหลายๆรุ่นและรุ่นต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ